วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า Center Back ที่ดีที่สุดในงบเยอะและก็งบน้อยกันนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กดไลค์แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ กราบสวัสดีชาวไวกระแทกละแวกนี้ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผมนะครับช่อง THiS TAR กันอย่างเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า Center Back ที่ดีที่สุดในงบเยอะและก็งบน้อยกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งบน้อยกันก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับ ห้า ตัวนี้ผมคัดมาให้เน้นๆแล้วนะครับผมผมแนะนำว่าให้เป็นเม็ดแดงแล้วก็ออกเม็ดส้มขึ้นไปเลยนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมขอยกให้ไปทางด้านของบองนะครับผมโลลงบองนะครับตัวนี้ยังเป็นตัวที่ เอ ไอ ดีมากๆนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของค่าพลังนะครับผมผมจะไม่เจาะลึกพูดไปทีละอันนะเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเนาะผมยังมองว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับผมในแรงล้านยังถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับนะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมมาดูกันในส่วนของค่าพลังกันบ้างนะครับผมให้มาถึงห้าดาวเลยนะทุกคนสามารถวิ่งไล่ได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะมีความเร็ว เอ ไอ จิ้มบอลดีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับนะ ถือว่าสูงใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ โหม่งได้สบายตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม มาดูกันในส่วนของ work rate กันบ้างนะครับผมจะเป็นปานกลางสูงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เติมมากลางสนามนะแต่ไม่สูงมากเกินไปนะครับเราต้องคุมดีๆนะครับพลังแฝงนะครับผมก็จะมีเล่นเพื่อทีมนะครับผมคลึงบอลนะครับอ่ะจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมย่อมเยามากๆนะครับผมสำหรับเม็ดส้มนะครับ สองร้อย เอ็ม นะครับนะยังเก่งมากๆนะครับสำหรับโลลองบองนะครับ มาดูกันในตัวที่สี่นะครับผมสำหรับงบน้อยนะครับผมขอยกให้เป็นทางด้านของวิลเลียมซาลิบานะทุกคนนะ ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ เอ ไอ ดี นะครับฉลาดมากๆนะครับอารมณ์เหมือนฟานไดเลยนะครับทุกคน พลังงานให้มาสี่ดาวนะครับพยายามอย่าเอาไปวิ่งไล่บอลมากๆนะครับผมในนาทีที่เจ็ดสิบนี่น่าจะหมดแล้วนะครับถ้าเราวิ่งไล่มากๆนะครับนะมาดูกันในส่วนของค่าพลังกันบ้างนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงให้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับสูงใหญ่กันเลยทีเดียวนะลูกกลางอากาศ ไม่ต้องกลัวหายห่วงนะครับ แล้วก็สามารถหม่งทำประตูได้นะครับสำหรับตัวนี้นะผมมองว่ายังเก่งมากๆนะครับผม ส่วน work rate นะครับจะเป็นปานกลางสูงนะครับไม่เติมสูงนะสำหรับซาลิบานะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับลูกเมียน้อยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะไม่มีเลยนะครับผมแต่ เอ ไอ ดี นะครับเราไปวัดกันที่โหมด Head to Head นะครับผมสำหรับซาลิบานะครับอารมณ์เหมือนฟานไดจิ้มบอลฉลาดนะครับนะแข็งด้วยนะครับ มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผม อ่าย่อมเยามากนะครับ ในเม็ดส้มนะครับราคาไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะครับนะเก่งมากๆนะครับผมสำหรับแรงล้านยังเล่นได้นะทุกคน มาถึงอันดับที่สามนะครับผมนะผมขอยกให้เป็นทางด้านของคันนาวาโลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องหาเซนเตอร์ยืนคู่เป็นตัวที่สูงนะครับ อย่างเช่นฟานไดซาลิบานะครับนะน้าเมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของค่าพลังกันบ้างนะครับผมสำหรับคานาวาโร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีความเร็วและก็เกมรับค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เอ ไอ ฉลาดนะครับ จิ้มบอลแม่นกวาดบอลดีนะครับสำหรับคานาวาโร่นะ โอ วี อาร์ ก็เยอะด้วยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แต่ในส่วนของค่าพลังให้มาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผม สี่ ดาวนะ วิ่งไปนาทีที่ เจ็ดสิบ ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับผม ตัวนี้แลกมาด้วยพลังแฝงที่ดีมากๆนะครับผมมีร่างกายแข็งแกร่งเน้น tackle นะครับความเป็นผู้นำตัวนี้ในโหมด Manager นี่เก่งมากๆนะครับผมนะ Head to Head ก็เก่งนะทุกคนนะตัวนี้มีความเร็วนะครับแต่พยายามอย่าไปวิ่งไล่ให้มันมากนะครับเพราะว่าพลังงานมันน้อยนะครับผม มาดูกันในส่วนของ Work Rate นะครับเป็นต่ำสูงนะครับต่ำสูงนี่ไม่จริงนะคานาวาโร่แม่งเติมสูงตลอดเลยนะครับผมครึ่งสนามมีให้เห็นตลอดเลยนะครับนะคุมดีๆนะครับทุกคน มาแล้วก็มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมคานาวาโร่ผมแนะนำให้เป็นเม็ดแดงนะครับผมสำหรับใครที่งบ สามร้อย เอ็ม นะ แต่ถ้าใครมีงบเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย เอ็ม ก็จัดเม็ดส้มได้เลยนะครับผม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ตัวนี้ยังเก่งมากๆนะครับผมยังเจอบ่อยมากๆนะครับนะมาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะครับผมผมขอยกให้เป็นทางด้านของเปาโล มัลดินีนะครับผมนะตัวนี้เป็นการ์ดที่เก่ามากๆแล้วแต่ว่ายังเก่งอยู่ เก่งจริงๆนะครับสำหรับน้าเมานะถ้ามีร่างใหม่มาก็คงต้องเป็นโนหนึ่งของตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับในส่วนของค่าพลังนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีความเร็วแล้วก็เกมรับดี เอ ไอ ฉลาดสุดๆนะครับสำหรับน้ามัลดินี่นะ พลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งนะครับสามารถวิ่งได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ นาทีอยู่นะครับผมก็พยายามอย่า ไปวิ่งไล่มากพยายามดักบอลให้ดีๆนะครับน้ำมันนี้ก็คือเป็นตัวที่ เอ ไอ จิ้มบอลดีมากนะครับนะแข็งมีความฉลาด เอ ไอ จิ้มบอลดีนะครับ มาดูกันในส่วนของ Work Rate กันบ้างนะครับผมจะเป็นปานกลางสูงครับน้ำมันดีนี่ไม่เติมสูงมากนะครับอยู่ประมาณกึ่งๆครึ่งสนามนะครับประมาณนั้นนะ มาดูกันในส่วนของพลังแฝงนะครับผมจะมีเน้น tackle นะครับมีเล่นเพื่อทีมนะครับมีเน้น tackle ให้ด้วยนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับนะมาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผม ผมแนะนำให้เป็นเม็ดส้มเลยนะครับเก่งมากๆนะครับผมไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะครับสำหรับเม็ดส้มนะจัดกันได้เลยนะครับแรงล้านยังเก่งอยู่นะครับ ไว้ใจได้อยู่นะสำหรับน้ำมันดีนี่นะครับมาดูกันในอันดับที่หนึ่งของงบน้อยกันนะครับผมผมขอยกให้ไปทางด้านของเวอร์จิลฟานไดนะครับผมลูกรักผมเองนะครับใครจะหาว่าอวยก็ ไม่ไม่ว่ากันนะครับผมผมว่ามันฉลาดและมันเก่งจริงๆนะครับสำหรับฟานไดนะ ผมลืมพูดถึงเรื่องส่วนสูงของน้ำมันดีนี่นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ถือว่าไม่ได้ใหญ่เทอะทะแต่ว่าลูกกลางอากาศเก็บได้นะครับลูกโหม่งมีให้เห็นนะครับนะ แล้วก็มาต่อกันที่ฟานไดเหมือนเดิมนะครับมาดูกันในส่วนของค่าพลังของฟานไดนะครับอาจจะเป็นตัวที่ไม่มีความเร็วมากนะครับแต่ เอ ไอ ฉลาดดักบอลดีแข็งมาก คือมันเป็นตัวที่ ยอดนิยมมากๆนะครับผมใน rank ณตอนนี้นะครับ ถ้าเล่นใน สิบ เกมนี้คุณจะเจอไปแล้ว เจ็ดถึงแปด เกมนะครับนะสำหรับฟานไดนะครับ บางทีค่าพลังมันก็ไม่ได้วัดทุกอย่างนะครับนะ เราต้องเล่นในโหมด head to head จริงๆ มันจะรู้สึกเลยว่า เอ้ย ตัวนี้มันเก่งจริงว่ะ เออ นะ เรามาดูกันในส่วนของค่าพลังกันบ้างนะครับผมก็ถือว่าให้มันน้อยนะครับในสี่ดาวนะ แต่อย่างที่บอกนะครับฟานไดเป็นตัวที่ ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไล่บอลนะ มาดูกันในส่วนของ work rate นะครับผมจะเป็นปานกลางและสูงนะครับ ฟานไดไม่เติมขึ้นสูงเลยนะครับทุกคน เป็นตัวที่ รอดักบอลดีมากๆนะครับ ร่างนี้จะเป็นร่างที่พลังแฝงให้มาครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามีความเป็นผู้นำส่งลูกไกลและโหม่งลูกทรงพลังนะครับตัวกองหลังโนหนึ่งที่โหม่งประตูได้ดีที่สุดนะครับโหม่งทำประตูได้ดีที่สุดในกองหลังแล้วนะ จิ้มไปที่ฟานไดนี่คือมีประตูแน่นอนนะครับ ผมแนะนำว่าซื้อเม็ดส้มได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมฟานไดจะอยู่ที่ สามร้อย เอ็ม นะครับ ไม่เกิน สามร้อยยี่สิบ เอ็ม นะโดยประมาณนะโนหนึ่งในงบไม่เกิน สามร้อย เอ็ม ผมแนะนำเป็นเวอร์จิลฟานไดได้เลยนะครับฟานไดผมแนะนำให้ยืนคู่กันกับมัลดินี่นะครับหรือไม่ก็คันนาวาโลนะครับอย่าเอาฟานไดกับซาลิบาไปยืนคู่กันนะครับ เพราะว่ามันเป็น กองหลังสไตล์เดียวกันนะครับ มันจะวิ่งชนกันได้นะครับผมนะ คู่กันที่มันตึงๆในงบน้อยนะครับ ผมจะมี มัลดินี่บองนะครับคู่กันฟานไดคู่มัลดินี่ ฟานไดคู่คันนาวาโล ซาลิบาคู่คันนาวาโลบองคู่ฟานไดนะครับผมนะผมแนะนำว่า ในงบน้อยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตึงๆ ทุกคนลองไปจัดกันได้นะครับผมนะ เราก็มาต่อกันในงบเยอะกันเลยนะครับผมนะ ตัวแรกผมขอยกให้เป็นทางด้านของลูซิโอนะครับผมหรือนะลูนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีความเร็ว เอ ไอ ดีแข็งนะครับ แล้วก็เกมรับโหดมากๆนะครับผมสภาพร่างกายดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ยิงฟรีคิกได้ดีด้วยนะครับนะ สำหรับใครที่ไม่ไหวร่างนี้ก็ไปจัดร่างรองได้เลยนะครับผมร่างตัว ร้อยสาม นะครับนะร่างเขียวนะครับนะ มาดูกันในส่วนของค่าพลังของลูซิโอกันบ้างนะครับผมโอ้ดูความเร็วครับ ปฏิกิริยานี่ดีมากๆนะครับนะ นี่มีความคล่องตัวด้วยนะครับผมไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับ เอ ไอ ตัวนี้ฉลาดและแข็ง มากๆนะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับ ให้มาสี่ดาวครึ่งถือว่าดีนะครับ ถือว่าอยู่ได้จบเกมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไล่บี้ไล่ชนกวาดบอลดี จิ้มบอลแม่นนะครับนะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของกรอบเขตโทษกันด้วยนะครับ อาจจะเสียจุดโทษได้นะครับ เพราะลูซิโอมีเน้น tackle นะครับ ความก้าวร้าวถือว่าดุกันเลยทีเดียวนะ มาดูกันในส่วนของ work rate นะครับ ผมจะเป็นปานกลางสูงนะครับน้าลูไม่เติมสูงเท่าไหร่นะสำหรับผมที่ได้ลองจับมาในตัว ร้อยสาม นะครับนะ คุมดีๆก็คือแข็งโคตรๆผ่านยากมากๆนะครับผม มาดูกันในส่วนของพลังแฝงกันบ้างนะครับผมจะมีฟรีคิกทรงพลังนะครับเน้น tackle นะครับโหม่งลูกทรงพลังนะครับตัวนี้โหม่งทำประตูได้นะครับส่วนสูงอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบอยู่นะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับนะสำหรับนาลูซิโอนะครับ มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมเม็ดแดงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม นะครับถือว่าโอ้โหแรงมากๆนะครับตอนนี้นะส่วนเม็ดส้มจะอยู่ที่ สองพัน เอ็ม นะครับโดยประมาณนะครับทุกคน ใครที่มีงบก็จัดได้เลยนะครับ เราก็มาดูกันในอันดับที่สี่นะครับผมผมขอยกให้ไปทางด้านของยาบสตัมนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แข็งโคตรๆเลยนะครับผมเจอแล้วผมยังหัวร้อนนะทำไมมันแข็งขนาดนี้วะ ตัวนี้ไม่ได้มีความเร็วมากนะครับแต่ความแข็ง เอ ไอ ฉลาดจิ้มบอลแม่นผ่านบอลยากสุดๆนะครับสำหรับตัวนี้ความแข็งแรงดูดิ ทุกคนดูดิ แข็งมันแข็งจริงๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะเออแข็งโคตรๆแล้วก็มาดูส่วนในของพลังงานกันบ้างนะครับผมให้มาสี่ดาวนะครับตัวนี้พยายามอย่าเอาไปวิ่งไล่บอลมากนะครับนะหมดเร็วนะครับนาทีที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ นี่ก็คือหมดแล้วนะครับนะ อืมมาดูกันในส่วนของ work rate กันบ้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นปานกลางและสูงนะครับไม่เติมเกมสูงนะครับผมสำหรับสตัมนะในส่วนของพลังแฝงเป็นลูกเมียน้อยอีกแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยแต่แลกมาด้วย เอ ไอ ที่ดีผ่านยาก มีความแข็ง ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับผมสำหรับสตัมในร่างนี้นะครับสำหรับใครที่เปิดได้ก็ตีเม็ดแดงเล่นได้เลยนะครับนะพลังงานเกมรับโคตรดีแล้วก็ร่างกายดีมากๆนะครับอาจจะไม่ได้มีความคล่องตัวสูงมากนะก็พยายามคุมมันดีๆนะครับสำหรับสตัมนะครับนะ แล้วก็มาอยู่กันในอันดับที่สามกันนะครับผมผมขอยกให้ไปทางด้านของคันนาวาโลนะครับอ่าจะบอกว่าลูกรักก็ไม่เชิงนะครับนะผมก็ใช้อยู่แล้วผมก็ชอบมันจริงๆนะเพราะมันมีความเร็ว กวาดบอลดีจิ้มบอลแม่นนะ แล้วก็ร่างนี้อาจจะไม่ได้แข็งโป๊แข็งมากนะครับแต่ก็แข็งอยู่เพราะว่าพลังแฝงไอ้ร่างกายแข็งแกร่งมันเอาออกไม่รู้จะ nerf มันทำไมนะครับมาดูกันในส่วนของค่าพลังงานนะครับผมให้มาที่สี่ดาวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับหมดเร็วนะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับพยายามอย่าวิ่งไล่มากนะครับ โอเคมีความเร็วมีความคล่องตัว อ่าแล้วก็พลังเกมรับนี้ก็ถือว่าดีนะครับมาดูกันในส่วนของ work rate กันบ้างนะครับผมจะเป็นต่ำสูงนะครับเหมือนเดิมตัวนี้เติมสูงเหมือนเดิมนะครับร่างเก่าเป็นยังไงร่างนี้เป็นเหมือนอย่างนั้นเลยนะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับโดน nerf ไปประมาณสองช่องเนาะถ้าผมจำไม่ผิดอืมจะมีความเป็นผู้นำแล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งนะครับก็รับได้นะครับมีแค่เน้น tackle นะครับนะ ผมลืมบอกราคาของสตัมนะครับผมเม็ดแดงจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับทุกคน เม็ดส้มก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เอ็ม นะครับตัวนี้ยังแรงอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเสียตังค์ผมแนะนำว่าไปแลกที่กิจ โทฟี่ไททันได้เลยนะครับนะมาดูกันในส่วนของราคาคานาวาโลกันบ้างนะครับคานาวาโลยังถือว่าราคาแรงอยู่นะครับ สองพัน เอ็ม นะครับและก็ เม็ดส้มจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับ มาดูกันในตัวที่สองกันบ้างนะครับผมผมขอยกให้เป็นทางด้านของโลลองบองนะครับที่ผมยกให้เป็นอันดับที่สองนะครับเพราะผมยังเจอไม่บ่อยมากนะครับในแรงเพราะราคามันสูงจริงๆนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชื่นชอบนะเอาจริงๆผมเจอมาแล้วมันก็เก่งมันเร็ว และแข็งเกมรับดีนะครับแต่พลังแฝงไม่มีมาดูกันในส่วนของค่าพลังของโลลองบองกันนะครับมีความเร็วมีความคล่องตัวสูงนะครับสำหรับตัวนี้นะอืมเกมรับนี่ดีมากๆนะครับทุกคนดูช่องเกมรับดิครับหนึ่งร้อยยี่สิบตั้งสามช่องนะเออ มีความแข็งนะครับแต่ไม่มีความก้าวร้าวนะครับตัวนี้ถือว่าดีนะครับนะผมอยากลองเหมือนกันนะสำหรับโลลองบองร่างนี้นะครับค่าพลังให้มาสี่ดาวครึ่งนะครับถือว่าดีนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งเกมอยู่นะครับนะส่วนสูงให้มาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรถือว่าสูงมากนะครับสูงใหญ่นะมาดูในส่วนของ work rate กันบ้างนะครับผมปานกลางและสูงครับตัวนี้เติมเกมไม่สูงมากนะครับจะอยู่ที่ประมาณครึ่งสนามนะครับถ้าขึ้นไปก็จะประมาณนี้นะครับ พลังแฝงก็ไม่มีนะครับลูกเมียน้อยเหมือนเดิมนะฮะแต่ราคา ไม่ลงนะครับราคานี้ถือว่า แข็งสุดๆนะครับมาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมเม็ดแดงจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เอ็ม โดยประมาณนะครับราคาแรงมากๆนะครับ ส่วนเม็ดส้มนะครับเกือบ สามพัน เอ็ม ทุกคนแล้วก็มาอยู่กันในอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับผมผมขอยกให้เป็นทางด้านของเวอร์จิลฟานไดนะครับอย่าหาว่าผมอวยเลยครับ แล้วก็อย่าหาว่า ค่าพลังแค่นี้มันจะเก่งได้ไงเราต้องไปดูในโหมด Head to Head นะครับเพราะผมเล่นโหมด Head to Head เป็นหลักนะครับผมบอกได้เลยว่าฟานไดคือโนหนึ่งในใจของผมนะครับ และคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่าฟานไดมันเก่งจริงๆนะครับ มันเข้าบอลฉลาดเข้าบอลแม่น มีความแข็งมีความเร็วจบตัวนี้คือจบ แล้วก็มงทำประตูได้ดีมากๆนะครับนะ เราก็มาดูในส่วนของค่าพลังร่างนี้กันเลยนะครับผมปฏิกิริยาดีมีความคล่องตัวนะครับมีความไวนะเกมรับดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาฟานไดไปวิ่งไล่บอลมากนะครับเราแค่คุม ให้ดีๆนะครับฟานไดสามารถวิ่งตามแล้วก็วิ่งเบียดจิ้มบอลได้แน่นอนนะครับ มาดูกันในส่วนของ work rate กันบ้างนะครับผมจะเป็นปานกลางสูงนะครับไม่เติมเกมสูงนะครับนะในส่วนของพลังแฝงตัวนี้โดน nerf ในส่วนของความเป็นผู้นำนะครับพลังแฝงที่มีให้มาก็คือจะมีส่งลูกไกลหม่งลูกทรงพลังนะครับหม่งลูกทรงพลังนี่คือโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับฟานไดนะครับ แล้วก็ส่งลูกไกลก็คือเป็น signature ของเจ้าตัวเลยนะครับในชีวิตจริงนะครับสามารถเปิดบอลยาวได้ดีมากๆนะครับนะ ส่วนสูงให้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับสูงใหญ่กันเลยทีเดียวแข็งมากๆแข็งโป๊กนะครับสำหรับฟานไดนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ฟานไดอยู่นะครับเกมรับดี ร่างกายดีมีความเร็วเปิดบอลดีนะครับสำหรับฟานไดโหม่งทำประตูได้ดีมากๆนะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับ มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมย่อมเยามากๆนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ็ม นะครับทุกคนและก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม นะครับเม็ดส้มนะ ผมก็พูดประชดเป็นงั้นแหละว่ามันราคาย่อมเยานะครับ ใน top ห้า ของงบเยอะก็คือมันหลักพันขึ้นอยู่แล้วนะครับนะ ใครที่ตำแหน่งอื่นยังไม่ลงตัวนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ สามารถเล่นงบน้อยก่อนได้เลยนะครับนะ ไอ้พวกนี้ก็คือถ้าเงินเหลือแล้วจริงๆก็ค่อยจัดนะครับ แต่ผมแนะนำได้เลยว่าฟานไดนี่ก็คือเก่งสุดๆนะครับนะ นี่ครับผมเล่นคู่นี้เลยครับผมฟานไดและคานาวาโลนะครับ คู่กันผมบอกเลยว่าตึงๆนะครับ ฟานไดผมก็จะเอาเป็นตัวที่ไว้ดักบอลนะครับ ตัวนี้มันจะเติมขึ้นมาประมาณตรงนี้ เออ มันประมาณนี้บางทีนะ ผมก็จะเอาคานาวาโลไล่บอลนะครับ เพราะว่ามันมีความเร็วนะครับคานาวาโล ส่วนฟานไดก็จะดักบอลเท่ๆอยู่แถวๆนี้เออขึมๆ เราไม่ต้องเติมขึ้นสูงนะครับนะ ถ้าใครมีงบไหวแค่ไหนใน ห้า ตัวนี้สามารถจัดร่าง top และร่างรองลงมาได้เลยนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องจัดร่างที่ผมบอกทั้งหมดก็ได้นะครับ ฟานไดก็จะมีร่างรองลงมาในราคาที่ถูกก็คือร่าง หนึ่งร้อยสาม ร่างกิจฮาโลวีนนะครับ จัดได้นะครับ ตอนนั้นราคาย่อมเยาอยู่นะครับนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซี บี Center Back ที่ดีที่สุดในงบเยอะและก็งบน้อยนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Check it out. Is it money, you women, the funny beginnings, tragic endings? I can make a million and still not get enough of spending. And since my life is based on sinning, I'm hell bound. Rather be buried than be worried, living hell down. My game.